นำจุกแหลมสีแดงประกอบเสียบกับส่วนปลายไซลิงให้แน่น และทำการตัดส่วนปลายออกประมาณครึ่งเซนให้เรียบ จับตรงขอบด้านบนของตลับหมึก และดึงตลับหมึกขึ้นมา ใช้ไซลิงดันอากาศเข้าเบาๆ ห้ามดันแรง เพื่อใช้อากาศดันน้ำหมึกออกจากตลับทำประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือจนกว่าหมึกในตลับจะไม่มี จากนั้นใช้ไซลิงดูดน้ำหมึกเข้ามาในตลับให้เต็ม นำตลับใส่กับหัวพิมพ์ พร้อมกับเช็คให้แน่ใจว่าตลับอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ไม่เอียง และประกบกับหัวพิมพ์สนิท สำหรับเครื่องพิมพ์ DFT Craft Express การเวียนหมึกสีขาวให้ทำทั้งสองตลับนะคะ นำน้ำหมึกในสลิงคืนกลับเข้าแท้งสีขาว สีอื่นหากมีปัญหาสีออกไม่ครบ ก็ใช้วิธีการเช่นเดียวกันนี้ได้นะคะ จากนั้นกดปุ่ม รูปหยดหมึกค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที รอจนกว่าไฟ power จะกระพริบ เพื่อทำการสั่งล้างหัวพิมพ์ หลังจากนั้นก็สั่งเทสการพิมพ์ได้เลยค่ะ